สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาให้อาหารไก่กันนะคะ พี่น้อง ลมฝนก็ทำท่าจะตกแล้วนะคะเรามาให้อาหารไก่กันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ให้อาหารไก่กันนะคะ ทักทายสบายดีกันค่ะ อาหารไก่กันนะคะ พี่น้อง ไก่เจ๊ตุ่ม อาหารไก่ยามเย็น ลมก็ทำท่าเหมือนฝนจะตกเนาะพี่น้อง กล้องค่อยคือมืดเนาะ ทำท่าเหมือนฝนจะตกค่ะ ดูบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศลมเย็นลมพัดมา ทำท่าเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ให้อาหารไก่ยามเย็นกันนะคะทุกท่าน ไก่ก็มีเยอะ ลมแรงมากเลยนะคะ ลมพัดแรงมากเลยพี่น้อง มาแล้วเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ อากาศเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ยามเย็น ยามเย็นที่บ้านเจ๊ตุ่มพารวยก็จะประมาณนี้นะคะโอ้ยแสงไม่ให้เลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เดี๋ยวรถไถมาแล้วค่ะ ไถเข้าบ้านแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกสมหวังร่ำรวยค่ะคิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ ลมพัดลมเหมือนฝนจะตกไม่ตกหรอกไปด้านโน้นแล้วพี่น้อง มืดครึ้มไปด้านโน้นแล้ว ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ